สิบครั้งไปลุ้นกันเราผู้ชมมันจะใจหนักไหมผู้ชมเนาะ มามามา โอ้โหโอ้โหมามาดิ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  โอ้โหได้มาแล้วผู้ชมได้มาแล้วผู้ชมโอ้โหได้มาเท่าไหร่เงินล้วนๆเลยผู้ชม สามพันสองร้อยสี่สิบบาทอียาอย่างขมมาผู้ชม
Ya verás como todo te acerca te gustará. Ya verás, rueda que va y al día se dice, rueda que tira y no se cansa de tirar.
ฮัลโหลกลับสวัสดีผู้ชมครับวันนี้มาอยู่กับ ไอ ซี Channel เช่นเคยผู้ชม วันนี้เรามาเล่นของเอ่อ Moscow Gaming นะผู้ชมของค่าย Moscow Gaming นะก็เราไปลุ้นกันเลยผู้ชมนะงบผมมี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้า บาทนะ โอเค เราจะมาหลายนอกก่อนเนาะสักสิบครั้งผู้ชมโอเค เอ้ย อ่าบิตก็สักสิบบาทสิบห้าก่อนนะ โอเค เราจะมาไหลนอกสิบครั้งมันได้ไหมนะผู้ชม ไป รอบที่สองก็ยังไม่อะไรเกิดขึ้นนะผู้ชมโอ้ได้อยู่ได้อยู่เจ็ดบาทยังคุ้มว่ะผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าโอเคโอ้มี free spin ด้วยผู้ชม สวยจัดมา มาโอ้โหไม่ได้เลยเหรอ มาดิ ขอหน่อยขอหน่อยโห free spin ต้องกี่ตัววะ สวยจัดมา ลงมายังสวยแต่ไม่ได้เลยเลย ลงมายังสวยแต่ไม่ได้เลยโอ้โหโอ้โห free spin ข้าวเฉย free spin ลงไหม โอ้โอ้โอ้เลอะโอ้โหสวยจัดเออยา น่าเสียดายนะผู้ชมก็ถ้าใครตามคลิปนี้ก็เล่นใต้คอมเมนต์ไปนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผู้คลิปต่อไปผู้ชม เราซื้อเลยดีกว่านะผู้ชม เอ่อ มันแพงไปปะ ซื้อเลยดีกว่าเนาะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทไป บาย ซื้อเลย เนาะ มาขอสี่ตัวสี่ห้าตัวเลยอ้าวโอ้หยดไปทำไมไม่หยดมา หยดไปเลยหยดไปเลยหยดหยดหยดโอ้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 ยเลยไปไหนโอ้โหน่าเสียดายนะผู้ชม สิบครั้งไปลุ้นกันเราผู้ชมมันจะใจหนักไหมผู้ชมเนาะ มามามา โอ้โหโอ้โหมามาดิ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  โอ้โหได้มาแล้วผู้ชมได้มาแล้วผู้ชมโอ้โหได้มาเท่าไหร่เงินล้วนๆเลยผู้ชม สามพันสองร้อยสี่สิบบาทอียาอย่างขมมาผู้ชมโอ้โหมาไปกันต่อไปกันต่อโอ้โหเปิดมาอย่างสวยจัด มาดิโอ้โหไม่ได้แล้วเหรอ ขออีกทีขออีกทีมาตกแม่งเลยโอ้โหมาหกสิบบาทอย่างขมมาผู้ชมโอ้โหหวานเจี๊ยบคุณห้าโอ้โห อีกห้าคะแนนเพิ่งไปผู้ชมไปลุ้นกันต่อ มาโอ้โห มาดิโอ้โห กูมาตกปลาเนี่ยไอ้ยาลงมาดิต้องลงมา โอ้โหบอกนะแต่ผู้ชมบอกนะแต่ไม่ใช่บอกนะที่ว่าร้อยห้าสิบที่ว่ายังคุ้มอยู่นะผู้ชมโอ้โหยังสวยจัดมา มามาดิ มาดิโอ้โหไปไหนตัวผู้ชาย โอ้ ไม่เห็นเลยเลยเหรอเกี้ยงว่ะ เอ้ยใช่ไหมเนี่ย ขอดีดิขอดี สุดท้ายมามาเมื่อกี้เปิดมันยังสวยจัดโอ้โหไม่ได้เลยเลยเงียบ มาดิวะเอามาแล้วมาแล้ว หกสิบบาทผู้ชมน้อยไปไม่เอา น้อยไป โอ้โห น้อยไปว่ะ ไปกันต่อผู้ชมสิบห้ามาดิผู้ชายโอ้โหไม่ได้แล้ว ก็ถือว่ายังคุ้มแล้วผู้ชมโอ้โหได้มา สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทผู้ชมโอ้โหสวยจัดพระเจ้า ก็ถ้าใครตามเกมนี้ก็เล่นใต้คอมเมนต์ไปถ้าและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผู้ชม ไปกันต่อนะเราจะมาไล่ไหลนอกสิบครั้งนะผู้ชมมันได้ไหมนะผู้ชม ไป โอ้โหเล่นเกมน่าสนุกดีนะ เมื่อกี้งบผมมีแค่พันหมื่นสองนะมาดูตรงนี้ที่หมื่นห้าเลยผู้ชมโอ้โหยังคมมากผู้ชม มาดิมาสวยจัดสวยจัด เจ็ดสิบห้าบาทโอ้โหยังหวานเจี๊ยบผู้ชม มา มา มาดิโอ้โห มาดิ โอ้โหเสียดายโอ้โห น่าเสียดายว่ะ เงียบๆนะผู้ชม มาต้องลง ห้ามเลยนะห้ามเลยนะโอ้โห เสียดายนะที่ไม่ลงมานะผู้ชมก็ได้อยู่นะถือว่าโอเคอยู่นะผู้ชม มาโอกาสสุดท้ายได้แน่นอนปั๊มปั๊มปั๊ม โอ้โหรอบนี้ไม่รอดแน่มาโอ้โห ได้มาสี่สิบห้าบาทยังคุ้มอยู่นะผู้ชม ก็ เราจะหมุนไปเรื่อยๆนะ เนาะ มามันจะได้ไหมได้อยู่เจ็ดบาท ถือว่าโอเคอยู่นะผู้ชม โอเคไปลุ้นกันต่อ ลุยกันต่อผู้ชม free spin ไหมคะเออเหอะไม่ได้ว่ะ อือหือมาดิ มาดิ มาดิ โอ้โห ไม่ได้เลยเหรอผู้ชม ยังเงียบๆอยู่นะถือว่ามันไม่ให้เลยเนาะผู้ชม ก็ ผมต้องลาตัวไปก่อนเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้หมดคลิปต่อไปผู้ชมคลิปหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีทุกคนครับผมบ๊ายบาย